โจทย์กำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์หรือว่า universe เนี่ยคือเซตเซตนี้นะครับ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือข้อใดต่อไปนี้ถูก น้องก็ลองดูตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกหนึ่งกับตัวเลือกสองเนี่ยมันดูง่ายกว่าตัวเลือกสามตัวเลือกสี่นะครับ ดังนั้นน้องควรจะเช็คตัวเลือกหนึ่งกับสองก่อนนะครับ งั้นน้องก็มาเช็คตัวเลือกที่สองกันก่อนเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ พี่ถามน้องนะครับว่าเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยมีสมาชิกอยู่กี่ตัว เอกภพสัมพัทธ์ก็จะมีสมาชิกอยู่ทั้งหมดสามตัวนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับน้อง ทุกตัวของ x ทุกตัวของ y ของประโยคเปิดนี้ จะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อ สมาชิกทุกตัว หรือว่าสมาชิกแต่ละตัวในเอกภพสัมพัทธ์แทนค่าลงไปใน x ของประโยคเปิดนี้ แล้วสามารถนำสมาชิกทุกตัวในเอกภพสัมพัทธ์แทนค่าลงไปใน y ของประโยคนี้แล้วเป็นจริง อ่าน้องลองมาดูตัวแรกเลยนะครับ ถ้าเกิด x เนี่ยเป็นสมาชิกตัวนี้ ก็คือ x เป็นเซตของหนึ่ง สอง แล้ว y ก็คือสมาชิกตัวนี้ก็คือเซตของหนึ่ง สอง x union y น้องก็จะได้เป็นเซตของหนึ่ง สอง union กับเซตของหนึ่ง สอง สองเซตนี้ union กัน น้องก็จะได้ออกมาเป็นเซตของหนึ่ง สองนะครับ ซึ่งเซตของหนึ่ง สองเนี่ยเท่ากับ universe หรือว่าเอกภพสัมพัทธ์จริงไหม ก็ไม่จริงนะครับ ดังนั้นจึงเป็นเท็จ ซึ่งน้องก็ไม่ต้องเช็คต่อแล้วนะครับ เพราะมันไม่ใช่ว่าทุกตัวแทนค่าลงไปแล้วเป็นจริง ดังนั้นประพจน์นี้น้องจึงสรุปค่าความจริงได้เลยว่ามันมีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ ตัวเลือกที่สองน้องจึงยังไม่สามารถตอบได้น้องก็มาเช็คตัวเลือกที่หนึ่งต่อนะครับ จากความรู้พื้นฐานนะครับน้อง ทุกตัวของ x ทุกตัวของ y ของประโยคเปิดนี้จะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อ สมาชิกทุกตัว หรือว่าสมาชิกแต่ละตัวในเอกภพสัมพัทธ์แทนค่าลงไปใน x ของประโยคเปิดนี้ แล้วสามารถนำสมาชิกทุกตัวในเอกภพสัมพัทธ์แทนค่าลงไปใน y ของประโยคเปิดนี้แล้วเป็นจริง น้องก็เริ่มโดยการเอาสมาชิกตัวแรกในเอกภพสัมพัทธ์มาแทนค่า x เลยนะครับ ก็คือเซตของหนึ่ง สอง ต่อมาน้องเอาสมาชิกตัวแรกในเอกภพสัมพัทธ์มาแทนค่า y เลย ก็คือเซตของหนึ่ง สอง x ก็คือเซตของหนึ่ง สอง intersect y ก็คือเซตของหนึ่ง สอง intersect ก็คือเอาตัวที่ซ้ำกัน น้องก็จะได้ออกมาเป็นเซตของหนึ่ง สอง เซตของหนึ่ง สองไม่เท่ากับเซตว่างก็จริงนะครับ ต่อมาน้องเอาสมาชิกตัวนี้มาแทนค่า y ต่อ ก็คือเซตของหนึ่ง สาม เซตของหนึ่ง สอง intersect เซตของหนึ่ง สาม น้องก็จะได้เป็นเซตของหนึ่งนะครับ เซตของหนึ่งไม่เท่ากับเซตว่างก็จริง ต่อมาน้องเอาเซตของสอง สามมาแทนค่า y เซตของหนึ่ง สอง intersect เซตของสอง สามน้องก็จะได้เป็นเซตของสองนะครับ เซตของสองไม่เท่ากับเซตว่างก็จริงอ่าซึ่งน้องจะเห็นได้ว่าถ้าเกิด x เป็นเซตของหนึ่ง สอง y เป็นได้ทุกตัวนะครับต่อมา x เป็นเซตของหนึ่ง สาม y เป็นเซตของหนึ่ง สอง intersect กันก็จะได้เซตของหนึ่งเซตของหนึ่งไม่เท่ากับเซตว่างก็จริงเอา y ตัวต่อมาก็เป็นเซตของหนึ่ง สามเซตของหนึ่ง สาม intersect เซตของหนึ่ง สามน้องก็จะได้เซตของหนึ่ง สามเซตของหนึ่ง สามไม่เท่ากับเซตว่างก็จริงต่อมา y เป็นเซตของสอง สามเซตของหนึ่ง สาม intersect เซตของสอง สามน้องก็จะได้เป็นเซตของสามเซตของสามไม่เท่ากับเซตว่างก็จริงอ่าซึ่งน้องจะเห็นได้ว่าถ้าเกิด x เป็นเซตของหนึ่ง สาม y ก็จะเป็นได้ทุกตัวนะครับอ่าต่อมาตัวสุดท้าย x เป็นเซตของสอง สาม y ตัวแรกเลยเซตของหนึ่ง สอง intersect กันได้เซตของสองไม่เท่ากับเซตว่างก็จริงเอาต่อมา y เป็นเซตของหนึ่ง สาม intersect กันได้เซตของสาม ไม่เท่ากับเซตว่างก็จริง แล้วตัวสุดท้าย y เป็นเซตของสอง สาม เซตของสอง สาม intersect เซตของสอง สามน้องก็จะได้ เซตของสอง สามนะครับ ไม่เท่ากับเซตว่างก็จริง ซึ่งน้องเห็นได้ว่าถ้าเกิด x เป็นเซตของสอง สามเนี่ย y ก็จะเป็นได้ทุกตัวนะครับ อ่าดังนั้นนะครับน้องน้องเห็นได้ว่าทุกตัวในเอกภพสัมพัทธ์ หรือว่าแต่ละตัวในเอกภพสัมพัทธ์ แทนค่าลงไปใน x ของประโยคเปิดนี้ แล้วสามารถนำทุกตัวในเอกภพสัมพัทธ์ แทนค่าลงไปใน y ของประโยคเปิดนี้ แล้วเป็นจริง ดังนั้นทุกตัวของ x ทุกตัวของ y ของประโยคเปิดนี้จึงมีค่าความจริงเป็นจริงนะครับ โจทย์ถามว่าข้อใดถูกดังนั้นข้อนี้น้องจึงตอบตัวเลือกที่หนึ่งได้เลย โอเคนะครับ